สวัสดีครับ นี่คือ Rhythmic Training แบบ Compound Time ข้อที่ 57 ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ คราวนี้มี pattern ใหม่ครับ คิดจาก 1 และ 2 และ 3 และ แล้วทำการทายและของ 1 เข้ากับ 16 โน้ตตัวแรกของ 2 ทายและของ 2 เข้ากับ 16 โน้ตตัวแรกของ 3 16 โน้ตตัวแรกของ 2 ไปรวมกับและของ 1 16 โน้ตตัวแรกของ 3 ไปรวมกับและของ 2 16 โน้ต 2 ตัว รวมกันเป็น eighth note 1 ตัว pattern ที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือ 1 และและและ ฟัง metronome และกัดส่วนโน้ตดีๆนะครับ เตรียมตัวครับ รอบที่ 1 1และ2และ3และ1และและและ1และและและ1 2และและ1และ3และ1และและ1และและ1และ2และ1และและและ1และและ3 1และ2และ1 2และ1และ3และ1และและและ1และและและ1และ2และ1 2และและ1และและและ1และและ3 1และและ รอบที่ 2 1และ2และ3และ1และและและ1และและและ1 2และและ1และ3และ1และและ1และและ1และ2และ1และและและ1และและ3 1และ2และ1 2และ1และ3และ1และและและ1และและและ1และ2และ1 2และและ1และและและ1และและ3 1และและ รอบที่ 3 1และ2และ3และ1และและและ1และและและ1 2และและ1และ3และ1และและ1และและ1และ2และ 1และและและ1และและ3 1และ2และ1 2และ1และ3และ1และและและ1และและและ1และ2และ1 2และและ1และและและ1และและ3 1และและ รอบที่4รอบสุดท้าย ฝากสนับสนุน channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่ในข้อที่ 58 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ